สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles เรา จะมารีวิวร้านสุรัตน์หอยทอดนะคะ หอยทอดผัดไทยนะคะเพื่อน ไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนน่ากินมากเลย สุรัตน์ หอยทอด สาขา4นะคะเพื่อน นะคะเพื่อนโอ้โห น่ากินมากเลยค่ะจานนี้จานเท่าไหร่คะนี่
อันนี้40 บาท
อันนี้ผัดไทยใช่ไหมคะ อันนี้ผัดไทย
ใช่
ของคุณสุรัตน์นี่เป็นระบบ อะไร ฟู้ดมี foodpanda ด้วยนะคะเพื่อน
อย่างมี Grab
มี Grab ด้วยมี LINE MAN นะคะ หอยทอดมี แป้งกรอบ70นะคะอส่วนนางรมแป้งนิ่ม70อส่วนทะเลแป้งนิ่ม70นะคะ หอยนางรมทอดกรอบ70นะคะหอยทอดซีฟู้ดกรอบ60หอยแมงภู่กรอบ40 บาทนะคะเพื่อนก็สั่งได้ตามราคานะคะ ก็ร้านหอยทอดซีฟู้ดอส่วนผัดไทยทะเลเส้นเล็กวุ้นเส้นด้วยนะคะเพื่อน ร้านนี้มีระบบ foodpanda นะคะ เดี๋ยวเราจะดู ตอนน้องเขาทำ เมื่อสักครู่นี้น้องเขาทำผัดไทยน่ากินมากเลย อันนี้ น้องเขาจะผัด เขาผัดหอยทอดนะคะ น่ากินมากเลยของโปรดแอดนะคะเนี่ย แต่เตาของน้องจะจุ๋มจิ๋มน่ารักมากเลยนะคะเพื่อน
ไม่เตาใหญ่
ใช่เป็นเตาแบบมินิแบบ พอดีทำเลยนะคะ มาจากช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะหนู ป้าจะลงพรุ่งนี้ตอน ของหนู3 ทุ่มนะ จะลงของพ่อพรุ่งนี้9 นาฬิกา ลงนี้9 นาฬิกาของหนูจะลง3 ทุ่มพรุ่งนี้3 ทุ่มค่ะ
ช่องอะไรนะ
ช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะ
จะพาไปดู
อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้คนช่องเล็กๆคนสุรินทร์นะคะ เพราะว่าพี่จะรีวิวอาหาร แบบในขายแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่ร้านใหญ่ เพราะว่า ต่างประเทศจะ ชอบร้านมินิเพราะว่าคุณทำได้น่ากิน แล้วก็มีอาหารที่น่าทาน แล้วก็น่าดูมากต่างประเทศจะชอบมากเลย นี่ก็จะเป็น
จะเป็นหอยทอดทะเลนะคะ
หอยทอด อันนี้เป็น หอยทอดทะเล อันนี้หอยทอด
แมงภู่
แมงภู่ ทะเลนี่จะรวมใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นรวมทะเลเลย
อ๋อรวมทะเล อันนี้หอยทอดแมงภู่
หอยหมึก
หอยทอดนี้ถ้าธรรมดา40ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่แบบ
ค่ะมีหลายราคา
มีหลายราคาก็เราสั่งได้เลยนะคะเพื่อน น้องเขาจัดได้สะอาดมากเลยนะคะน่าทานมากเลย หนูขายอยู่นี่นานหรือยังคะ
ได้ประมาณปีกว่าแล้ว
4 ปีกว่า
เพิ่งจะขาย
เออไม่ลืมหนูทักทาย FC ด้วย สวัสดีค่ะก่อน โอเค คุณสุรัตน์ลืมนะคะคุยกันตั้งนานเลยไม่ทักทายครับสวัสดีครับ
ชิมดูได้นะคะ
อร่อยมากเพื่อนก็ถ้าอร่อยนะคะเพื่อน FC ก็มาได้อยู่หลังสถานีรถไฟนะคะ ตรง โรงแรมนิวโฮเทลนะคะเพื่อน นี่ก็จะเจอร้าน หมูสะเต๊ะแล้วก็ร้านของน้องเนาะหอยทอดนะคะ น้องก็ขายมา4 ปีแล้วคุณ สุรัตน์ หอยทอดสาขา4นะคะ น้องนะ
ไทยค่ะ
สาขา4น้องเพื่อน น่ากินมากเลยเพื่อน FC เรามีโอกาสได้รีวิวอาหาร อร่อยอร่อยเลยค่ะร้านของคุณหมูสะเต๊ะแล้วก็มาร้านหอยทอดนะคะเพื่อน จากที่เคยเหนื่อยมาไม่เหนื่อยเลยนะมานั่งตรงนี้ ได้งาน ไม่ได้งานมาหลายวันแล้วนะ โลก อ๋อน้องก็จะทำน่ากินมากดูโฉมหน้านะคะเพื่อน จับภาพนี้นึง โอเค น้องเขาก็จะมีระบบ foodpanda ด้วยนะคะเพื่อน สั่งได้ มี Grab มี LINE MAN
ชิมก่อน
อุ้ย
ได้เลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ
อันนี้จะขยันชิมเมื่อกี้ชิมหมูสะเต๊ะมาแล้ว
ชิมเลยค่ะ
โอ้ย น้อง นะคะเพื่อน เอา เนี่ยน้องทำให้ชิมเลยนะเพื่อนๆเรามารีวิวอาหารเราไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมทุกร้านต้องให้ชิมทุกร้านเลยนะเพื่อน แบบนี้เราก็ จุกจะกลับยังไงล่ะคะนี่ทีนี้ โอ้เกรงใจนะนี่ เนาะ โอ้ยเนาะ โอเคนะคะนี่เพื่อนเห็นไหมการันตีเลย เมื่อกี้พ่อให้ชิมหมูสะเต๊ะจนอิ่ม แล้วก็น้องให้ชิมหอยทอด โอ้
เดี๋ยวก็เห็นหน้าแล้วก็จะกลัว
เพื่อน ฮะ น้องทานกับอันนี้ใช่ไหม ของ วันนี้ แอดคงไม่กินข้าวนะคะเพื่อนๆ เพราะแอดอิ่มทั้งหมูสะเต๊ะอิ่มทั้งหอยทอดแล้ว ร้านแถวนี้ใจดีมากเลย โอ้ เพื่อน อร่อยอ่ะ ก็ เราก็มารีวิวร้าน หอยทอดคุณสุรัตน์หอยทอดสาขา4นะคะ หลัง สถานีรถไฟสุรินทร์ หน้าโรงแรมนิวโฮเทลนะคะเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวจะขอ อนุญาตทานก่อนนะคะเพื่อนๆ FC เพราะว่า แม่ค้า ให้ชิมแล้วนะคะต้องชิมนะคะเพื่อน <laughs> ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเรานะคะขอบคุณ ร้านสุรัตน์หอยทอดสาขา4ด้วยนะคะที่ อุปการะคุณในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ